กินอยู่อย่างไทย กล้วยทอด มันทอด เผือกทอด ยี่สิบบาท ทำอร่อยมาก เราไม่ต้องมานั่งทอดเอง ดื่มกาแฟกับปาริดานะคะ อันนี้มันทอด เออ มันทอด มันทอด เหลืองใช่ รู้เผือกต่อเลย อืม เผือก อืม กล้วย Banana snack Thai snack <laughs> เขาขายข้างอพาร์ตเมนต์ปาริดาเนี่ย อืม เรียกว่ามีทุกอย่างเกินความต้องการเนาะ เกินความปรารถนาน่ะ สิ่งที่เราไม่คิดอะไรก็เขาเอามาขายให้เราเต็มไปหมดเลยพี่น้องเนาะ เออ เราก็ กินไปเนี่ย จริงๆไปได้ชอบแป้งมากกว่าเนี่ย แป้งเนี่ย เนี่ย เนาะ เพื่อความสุข กินของทอดบ้าง กินได้ไหมเนาะกาแฟเนี่ยเนาะ ฮ้อนคักๆ <laughs> เออ อืม นิดหน่อย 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 รอแป๊บ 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 <laughs> ขอให้เพื่อนๆตื่นมาเจอวันใหม่ที่ดีๆนะคะ อาจจะเติมกาแฟช่วงระหว่างวันบ้างอะไรบ้างเพื่อความสดชื่นเนาะ ก็ก็มีประโยชน์อยู่นะในกาแฟดำเนาะเพราะว่าเราก็กินขนมด้วย โอเค ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอให้ชีวิตดีขึ้นนะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. Have a beautiful morning. Bye bye.